กล่าวสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินกับพา เอฟ ซี ทุกท่านมาเปิดคลิปอยู่ที่ทงไฮ่ทงนาชมบรรยากาศยามแลง แอดมินก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามบ่าวที่หนุ่มอีสานใต้แอดมินทางศรีสะเกษของเฮา ไปติดตามความฝันของลุงเวียง ซึ่งลุงเวียงว่าเกิดมาฝันบ่เคยเป็นตัวเลขจักเทื่อ แต่ว่างวดนี้ ขึ้นโตเลขโตแดงจึ้งคืงแต่ว่าจะเป็นโตใดนั้นเฮาต้องไปติดตาม สอบถาม ลุงเวียงกับ บ่าวที่หนุ่มอีสานใต้แอดมินของเฮากันเลยค่ะ ไปกันค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ เมื่อนี้วันที่สิบสองนะครับท่านผู้ชมนะครับแอดเดินทางมาอยู่ทางอำเภอปาง อำเภอปางกูนะครับอืม อ่านะครับอยู่ตำบลดูเนาะนะครับก็ อาจสิออกมาหาแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะครับพอดีว่า แอดนะครับอืมมาถามนะครับกับคุณลุงนะครับ อ่าซึ่งเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้ตัวเลขนะครับเป็น ปกติเพิ่นสิบ่ได้ฝันเห็นตัวเลขนะครับงวดนี้เพิ่นว่ามันคือแปลกๆนะครับฝันได้ตัวเลขนะครับก็เลยสิมาเอาเว้ากับเพิ่นมาสอบถามเพิ่นนะครับเพื่อเอาตัวเลขของท่านนะครับสิมาตรงใจกับท่าน ท่านผู้ชมเนาะนะครับเพื่อ อาจสิมักตัวเลขของเพิ่นนะครับถ้ามักกะจัดถ้าคัดกะผ่านนะครับเพราะว่าแอดก็ นำเสนอนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเอาไปใส่เป็นแนวทางนะครับในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวเพิ่นอยู่ในเฮือนแล้วนะครับเดี๋ยวไปเว้ากับเพิ่นเนาะนะครับ ครับผมสวัสดีครับคุณลุงเวียงครับผม
เออสวัสดีครับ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 
ครับก็ ได้สอบถามในเบื้องต้นว่าฝัน นะครับก็ ถามลุงนิดนึงนะครับคุณลุงเวียงเนาะนะครับตั้งแต่กี่ ก่อนหน้านี้นี่เคยฝันได้ตัวเลขตัวอย่างเนี่ยบ่
บ่บ่เคย
บ่เคยได้ฝันถือฝันหยังเลย
บ่บ่เคยฝันบ่เคย เห็นจังสี่นะก้อย
อ๋อบ่เคย
ว่าไปว่าไปซื้อ หมดทงเลยเงินเท่าใดซื้อหมดนี่ ตัวนี้ตัวนี้เออเออ
อ่า อ่าเอาเว้าความฝันให้ให้
เออเออ
เอ่อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้ได้ได้ฮู้ได้ว่าคุณลุงฝันว่าจังได
ฝันว่าไปซื้อเลข
ฝันว่าไปซื้อเลข
ครับ
ได้ได้เลขมาได้ใส่
ว่าฝันว่า เจ้าของว่า เลขมัน ลอยมาแต่ทางเทิงเลย เลยซื้อนี่เออ
อ่ะเห็นเลขลอยมาเทิงเทิงเทิงฟ้า
ครับ
อ๋อฝันนานหรือยังครับนี่
เย้มือมือขึ้นสิไปนั่นล่ะ
อ๋อมือมือมือ
เออขึ้นสิไปนั่นน่ะ
มือขึ้นสิไปนั่น
เออ
ก็มือวันหยังวะวันวันศุกร์
วันพฤหัส
พฤหัสบ่
เออแต่แต่ขึ้นวัน วันพุธ กลางคืนนั่นตื่นเช้า
อ๋อ
ขึ้นวันพฤหัสขึ้นพฤหัสต่างๆเออเออ
อ๋อ อ่าคืนวันพุธเนาะ
เออ
ฝันว่าเห็นเหล็กลอยมาถึงอากาศเลย
เออลอยลอยมาแต่ทางเทิง
เออก็แนบแนมชัดบ่
ครับ ชัดนี่นี่นี่ตัวสอง นี่ตัวนี้
อ่าเลขเลขอีหยังก็
เออ สี่สี่กับสามศูนย์
สี่สี่กับสามศูนย์
ครับ
สองสองหางนี่นะ
สองหางเลยครับ
สี่สี่กับสามศูนย์โอ้แนมเห็นชัดเลย
ครับ
เรียงเรียงกันมาเลยบ่
เลี้ยงมาเลยได้ซื้อตามนี่ครับฝันว่าซื้อเลยว่ะ
อ่า
เออ
พอเห็นนั่นก็เลย ในในฝันนั่นคือไปซื้อเลขเลย
ครับ
ไปซื้อไอ้สี่สี่กับสามศูนย์นี่
สามศูนย์สี่สี่กับสามศูนย์
อื
เออ
มเลขต้นต้นเป็นสีอย่างบ่
สีสีแดงทั้งหมดเลย
ที่ที่มันลอยอยู่น่ะนะ
ครับสีแดงทั้งหมดเลยเออ
แนมแนมเห็นเป็นชัดเลยแต่
ครับสีแดงเลยบ่ดำหรอกแดงหมดเลย
แดงหมดเลย
เออบ่เห็นผมเขียนวงกลมไว้เลย
อ๋อ <laughs> ครับก็
เออ
เป็นความเชื่อเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าถ้าลุงเนาะ
เออเออครับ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 
เออมันแต่บ่ว่า
ครับ
แต่กี้แต่ก่อนนี่ลุงบ่เคยได้ฝัน
บ่บ่ฝัน
ฝันก็บ่เคยเห็นเลข
บ่
เพิ่งจะมางวดนี้เนี่ย
เออเพิ่งมาหมดนี่
อืมแปลกเนาะ
อืม อืม
บ่เคยได้ฝันเห็นเลขพ่อสิตัวเจ้าของให้ซื้อเลย
บ่
โอ้ <laughs> จะได้งวดนี้จังจังมาฝันเนาะนะครับอื
<laughs> เออก็ นั่นล่ะว่าโอ้ย
ม
ผมว่า
มักมักตัวใดนี่สามศูนย์กับสี่สี่นี่
มักทั้งสองเลยล่ะ
มักทั้งสองเลยสองมันก็สองหางสองเม็ดนี่เนาะ
ครับ ครับสองห้องสองหางสองเม็ดเลยนี่
อืม ครับอืมก็
เออมันสิมาคูละบ่ผมว่าคือเดียว
บ่ <laughs> ก็บ่แน่ได้วัน
เออ
เลขออกวันพุธ
เออ
ถ้าวันพุธนี่ถ้าคู่เบิ้ลนี่คือสี่สี่กับห้าห้า
ครับ
แต่ว่าของของลุงนี่สี่สี่
เออ ครับ
โอ้เลขก็น่าสนอยู่เด้
ครับ
เนาะนะครับอืม
ครับ ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะลุงเนาะนะครับมันอาจสิมาหรืออาจสิบ่มาก็เป็นได้
ครับครับ ครับ แต่ตัวนี้ผมว่า ของบ่มีหักหันออกออกเลยดิ
แมน
ครับ
ไอ้ไอ้ตัวไหนไอ้ไอ้สามศูนย์นี่บ่
เออ ตัวนี้เออครับ
ไอ้สามศูนย์นี่
มันเคยจังสี่ดิ ครับ
นะครับนี่ครับท่านผู้ชมเลขของคุณตาเวียงเนาะ
เออ อืม อืม
ฝันว่าลอยมาถึงอากาศสองหางนี่
ครับ
สามศูนย์กับสี่สี่ นะครับ ถ้ามักกะตามถ้าบ่มักกะผ่านเนาะ
บ่มักก็บ่ได้ว่า
ครับอืม <laughs> เอ่อเฮาก็แค่มามาเว้าความฝันว่าฝันเห็นตัวเลขแนวนี้
<laughs> ครับ เออ เอออืม เออครับ
บ่บ่ได้มาตัวตัว
เออบ่ตัวเออเออบ่ตัวเออฝันแนวนี้
ครับอืมเพราะว่าฝันแนวนี้แต่ว่าแต่ว่ามันสิแม่นบ่เพราะว่าคุณลุงก็บ่เคยได้ฝันมาก่อน
ครับครับบ่เคยได้ฝันครับเออ
อืมในชีวิตนี่ก็มาเทื่อแรกนี่มั้งนี่
อืมเทื่อแรกนี่ผมว่าผมจกเงินหมดเลยซื้อฝันว่า
อ่าใน
นี่สองนี่
ซื้อจกเงินในกระเป๋าซื้อมาเลย
เออ หมดเลย
อื มมักคักเนาะ
ครับครับ
ในความฝัน
ความฝันความฝัน
แต่ว่า ฝันนั่นหูเมื่อก่อนบ่เอ่อก่อนว่าเลขมันสิออกมัน
ครับหูเมื่อก่อน เออเลขยังทันออกดอกว่า หูเมื่อก่อน
อืม <laughs> เนาะนะครับก็เอาให้ท่านผู้ชมเอาไปใส่เป็นแนวทางเบิง
ครับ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  ครับ ครับ
อ่าลองเบิงผู้ใดมักก็จัดถ้า
ครับครับผู้ใดมักก็
อืมถ้าขัดก็ผ่านเนาะ
บ่บ่ว่า
นะครับบ่ว่า
บ่มักก็บ่ว่า
นะครับก็เป็นเลขสองหางนะครับสามศูนย์กับสี่สี่
เออ เออ ครับ
อ้าเพิ่งจะเห็นเลขสี่สี่ อ่าคลิปคลิปแรกนะครับท่านผู้ชม
บาง บางคน ผมปล่อยไป ตัวนี้ล่ะ หายไป
ครับ
เท่าไปนำกันนะนะ
ครับ
เออไปนำกัน เอาให้เขียนให้ตัวเดียวเลย เอาไปเลย
อ่า สามศูนย์นี่บ่
เออ สามทุนนี่เอาไปเลย
อ่า
วันนี้ เราก็บ่ซื้อเลขเนาะเอาไปให้ลูกเขยลูกเขยก็บ่ซื้อ
ครับ อ่า
เออ ให้ตานี่อันความคุ้ยนี่
ครับ
ถ้าตาได้ถ้า อัน ภาษาช่วยก็ว่าอ้ายเนาะ
อืม
ถ้าถ้าผู้ผู้บ้านผู้ตัวปรับมาดเลย
เขมรด้วยนั่น
อืมเขมรน่ะตัวปรับมาดเลย ฮอดไงนะไงซื้อ เมียซื้อสิบบาท
ได้เลขงวดใดนั่น
งวดผมเอาไปให้อะ
งวดเลขหยัง
เลยตัวนี้ล่ะ
อ๋อให้ให้เฮงนั่น
ให้
มือกลับมาใจปลาบ่
บ่อัน ตัวนั้นตก ไปอื่นขวน พอเป็นให้
อ๋อ
สามศูนย์ตัวเดียว อืมบัดนี้ผมปล่อยเลยมื้อนั้น
ไอ ตั้งแต่โดนแล้ว
งวดออกผ่านมาแล้ว
ที่ออกสามศูนย์ศูนย์สามนั่น
ครับ
อ๋อ
เออออกผ่านมาแล้ว
งวดนี้ งวดนี้ก็ยังมาได้สามศูนย์อีก
นั่นเนี่ยตัวเก่าๆผมว่าโอ้มันเป็นยังไงคนตัวเก่า
อ่าเพราะว่ามันงวดที่ผ่านมาก็เลยออกเลขตัวเก่าได้
ๆเออ
ครับก็
อืม
เบิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ใส่เป็นแนวทางเนาะ
อืม เออครับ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 
นะครับจังไดก็เป็นงวดแรกที่ได้มาสอบถาม
ครับงวดแรก
อ่าคุณลุงเวียงนะครับก็คิดว่าน่าจะเอ่อหลายท่านก็น่าจะชื่นชอบกับตัวเลขนะครับสองหางนี่เนาะ
ครับ ครับครับ อืมครับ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 
นะครับก็คือสามศูนย์กับซีซี
ครับ
อ่านะครับขอบคุณคุณลุงเวียงหลายๆที่ที่ให้เป็นแนวทางนะครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสาธุสาธุ อืมสาธุเอ้ยพอเอ้ย บารมีให้ลูกให้หลานเถิด
ครับผม
อืม